ชื่อ Nuttavut Baiphowongse นะครับ ชื่อเล่นชื่อเหรียญ ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ modeler กับ creature design ให้บริษัทต่างๆ เทียบมาก็อย่าง Iron Sim แล้วก็มีของลิฟสตูดิโออยู่ตอนนี้ ก็มีโอกาสได้ทำงานเรื่องนินจาเต่า Magnificent มีโนอาครับ300กับ Rise of the Empire ตอนช่วงป.3 อนุบาลน่ะต้องบอกอนุบาล2อนุบาล3ก็ ชอบไดโนเสาร์ละ จำได้ว่ากลับมาจากที่โรงเรียนก็จะ ดูสารคดีชุดหนึ่งที่แบบว่ามีคนทำหนังไดโนเสาร์ได้เว้ยเป็น stop motion หนังขาวดำดังนั้นก็ วาดแต่รูปเขียนการ์ตูนช่องสมุดเรียนก็มีแต่รูปการ์ตูนที่ตัวเองแต่งอะไรเงี้ยเพราะช่วงม.ปลายก็มีไอเดียว่า อยากไปนั่งวาดการ์ตูนเพื่อนก็เลยชวนเฮ้ยไปเรียนที่สมาคมการ์ตูนปะสมาคมการ์ตูนไทย แถวท่าพระเราก็ไปเรียนแล้วก็ตอนนั้นก็คือยังเขียนมืออยู่ครูเซียที่สมาคมการ์ตูนไทยครูเซียไทยรัฐเขาก็ลงสี Photoshop ผมก็เลยบอกอาจารย์สอนผมได้เปล่าก็เลยไปเรียนต่อผมก็เรียนคอร์สอะไรเงี้ยนั่นมันครั้งแรกที่ผมเริ่ม จับคอมพิวเตอร์มั้ง retouch แล้วก็เริ่มลงสีในคอมพิวเตอร์เลยเฮ้ยชอบว่ะอะไรเงี้ยมหาลัยช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยได้สนใจเรื่อง การวาดรูปแล้วก็แต่ก็ยังเก็บหนังสือบ้างที่เป็นพวก reference อะไรอย่างเงี้ยตอนปี2อ่ะคือเป็นช่วงแบบ เฮ้ยอยากเป็น 2D artist อยากเป็น 3D artist ว่ะเราก็เลือกว่า อยากเป็น 3D artist ว่ะตอนนั้นโปรแกรม ZBrush มันก็ดังอะไรเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้ไปเรียน กับอาจารย์เจตแถวพระราม2อาจารย์เขาก็สอนเราก็เรียนตัวๆเลย ก็เล่นกับโมเดลนะ part อื่น rigging animation ก็ไม่เอานะก็เล่นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่จริงจังเพราะว่าเราก็จะแบบเนี่ยช่วงวัยรุ่นน่ะชอบเอาโลกมาแบกทั้งใบอะไรเงี้ย พอจบเลยรับปริญญาเสร็จอีกอาทิตย์นึงก็บินเลยไม่ประนีประนอมตัวเองละกูอยากไปเรียนอะไรเงี้ยก็เลยไปแม่งเลยคนที่เชื่อว่าผลงานแม่งคือคำตอบทุกอย่าง กูไม่ต้องพูดก็ได้งานกูเนี่ยแม่งเจ๋งแม่งเท่อีโก้ไงอีโก้ พอไปอยู่อเมริกา นอกจากกูจะไม่เก่งไม่แน่แล้วกะลาที่หายคือฝีมือห่วยมากถ้าเทียบกับเพื่อนตอนแรกอะไรเงี้ย ตอนผมไปอเมริกามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมต้องอยู่คนเดียวมากขึ้น เพราะว่าภาษาเราก็ไม่ได้ดีอะไรเงี้ย ความเป็นปัจเจกมันกลับมาอะไรเงี้ยก็คือผมต้องตัดส่วนที่ผม ไม่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญทิ้งให้มากที่สุดยิ่งเป็นตอนนี้ผมก็มีบทเรียนว่า ถ้ามันจะผิดพลาด ให้มันผิดพลาดที่ตัวเราอย่าไปผิดพลาดเพราะคนอื่นดีกว่า เขาไม่ได้มารู้จุดของเรามันเป็นคำตอบที่เราควรจะหาเองอ่ะซึ่งจะไปหาเป็นอาจารย์คนไหนเป็นผมว่ามันก็คงไม่มีก็คือเป็นต้องเป็นเรื่องของตัวเองมั้งที่ต้องหาคำตอบอะไรเงี้ยแต่ตอนเขาเรียนโนมอนนี่แบบ ชีวิตไม่ทำอะไรนะเนิร์ดเป็นเนิร์ดมากเลยคือแบบพูดแต่เรื่อง CG ไม่พอคือผมอยู่โนมอนตอนนั้นเขายังเปิดได้ถึงตี 4ตี 5ตอนนี้อยู่ในแลบอะแล้วทุกคนไม่นั่งทำงานโปรเจกต์ของตัวเองแล้วเวลาเรามีปัญหาเราก็จะไปถามเพื่อนอะไรเงี้ยแปลว่าเราก็ได้จากอารมณ์อย่างนี้มากที่แบบว่าสอนกันเองแลกเปลี่ยนความรู้กันเองมันก่อนไปฝึกงานในซิมก็คือตอนนั้นโนมอนก็มีโปรแกรมใหม่คือ Gnomon Studio Gnomon Studio ก็คือเขาจะทำ short film อย่างเงี้ยโดยจะมี director ผ่านมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นผมก็มีโอกาสได้ทำ concept ตัวหอยทากอะไรเงี้ยแล้วก็มาเป็นของแอลันซิมงานชิ้นแรกทุกวันนี้ ก็ยังโพสไม่ได้นะ <laughs> คือเหมือนงานตอนนั้นคือจะเยอะมากนะ ได้ concept หนังมา ทำอะไรเงี้ยมี list มาให้ทำนู่นทำนี่ตัวหนึ่งบางครั้งแม่งเราเห็นแม่ง10 กว่าเวอร์ชันก็มีอะไรเงี้ยถ้าอย่างของ concept 3D ที่ทำเนี่ย ผมเคยเจอประหลาดที่แบบลูกค้าส่งมา2บรรทัด blah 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 แบบเขียน description มาแค่นี้ แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเลยกับมีตั้งแต่แบบหนังเรื่องนี้ มีกี่ช็อตเรื่องนี้มี character กี่ตัวชื่ออะไร มีคนถามเสมอเลยว่า เฮ้ยเวลามึงทำงานพวกนี้มึงสเก็ตปะวะ ผมจะบอกว่าผมไม่มีเวลาขนาดแบบผมไม่มีเวลาจริงๆคือแบบสเก็ตแม่งก็ชั่วโมงนึงไหมแบบก็คงไม่ใช่ป่ะส่วนใหญ่ก็คือแบบ ความรู้สึกแรกเลยที่ตีโจทย์มามันคืออะไรวันหนึ่งมาปุ๊บใส่ปุ๊บก็ใส่เลยอะไรเงี้ยที่อยู่อันนั้นซิมตอนนั้นแล้วก็เขียนสเก็ตงานให้เขา เขาก็ มันไม่ต้องสเก็ตหรอกก็เขียนเลยก็ทำเลยอะไรเงี้ยแกว่าผมก็เป็นนิสัยว่าผมก็ทำเลยตลอดผมพูดว่า reference เป็นของที่ต้องมี ขาดไม่ได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าจะเปิด reference ที่เคยมีอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้มาตลอดเปิดนู่นเปิดนี่แล้วก็ถ้ามีสมมติว่าเป็นคอนเซ็ปต์มาตรฐานคือ8ชั่วโมงถูกป่ะ คุณมีเวลาโมเดลประมาณ4ชั่วโมง มีเวลาโพสท่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง5ละ อีก3คุณก็ต้อง composite งานออกมาให้สวยอะไรเงี้ยเพื่อส่งลูกค้าก็ประมาณนั้น render งานที่ไหนขึ้นกับตัวจบว่าสไตล์งานแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ผมก็ตอนหลังๆผมจะใช้ KeyShot ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ZBrush บ้างตอนนี้จะเริ่มกลับไปใช้มายาแล้ว แล้วก็จบงานที่ Photoshop เป็นตัว composite ครับผมชอบทำงานกับฝรั่งมากกว่าเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาจ่ายเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแบบมัน happy กว่าไหมล่ะเขาไม่ได้สนว่าแบบจะเปลี่ยนคือยิ่งเปลี่ยนเราก็แบบจะมีสภาวะคือแบบจิตใจจะแย่อะไรเงี้ยที่แบบว่าทำงานทำไปทำมาแต่มันก็ได้แบบได้รายได้เข้ามาก็โอเคนะแต่เรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ยากมากในวงการก็คือ ทวงเงินน่ะ <laughs> ซื่อๆเลยอะ ทำงานแล้วกูจะได้เงินเนี่ยบางครั้งเนี่ย6 เดือนช้าอย่างเงี้ยแล้วเอาอะไรกินอะไรเงี้ย มันก็มีจังหวะนั้นบ้างผมก็เลยว่าหลังๆก็คือผมจะเคี่ยวขึ้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นเจ้าใหม่ก็จะแบบว่าชิ้นต่อชิ้น ไม่จ่ายกูก็ไม่ทำชิ้นต่อไปเนี่ยป้องกันตัวเองมากสุด กลับมาปุ๊บที่บ้านก็ไม่เข้าใจมึงทำอะไรเป็นฟรีแลนซ์ทำงานออฟฟิศดีกว่าไหม เป็นเรื่องที่ดีนะที่เขาพูดแล้วก็ผมก็ไปทำงานเดอะมอง อยู่ประมาณ4 เดือน5 เดือน ก็ยังเป็น internship อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะได้เรียนรู้ไปลาการทำงานคนอื่น อยู่ได้ 4-5 เดือนก็ออกแล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์เพราะตอนนั้นสุขภาพก็คือไม่ไหว เราทำงานแม่ง2 job ตลอดอะไรเงี้ยนอนวันละ3 ชั่วโมง2 วันอะไรเงี้ยตอนนั้นทำจนเข้าโรงพยาบาลน่ะก็จำได้เลยว่าเข้าโรงพยาบาลเพราะร่างกายไม่ไหวแล้วคือทรุดมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบออกดีกว่ารักษาสุขภาพอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นฟรีแลนซ์เลยมา พี่ลิฟอะครับมาติดต่อสอนซีบัต เรายังเก่งอยู่เลยอะ ไม่ถนัดกับการพูดกับนะคนหลายๆคนอะไรเงี้ยที่สุดก็คงสอนแล้วก็ได้แสดงทัศนคติของเราออกไปคุณจะฝึกอะไรเหรอ รักษาความเป็นตัวเองอะให้มากที่สุดก่อนอะไรเงี้ย ก็คือแล้วก็หัดสังเกตของทุกอย่างครับ มันมี detail ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นแล้วก็ reference ส่วนนี้ต้องเก็บไปเยอะๆอะไรเงี้ย คนทั่วไปคือที่ผมเห็นก็คือไม่แยกไม่ออกระหว่าง reference กับ inspiration คือเอา reference กับ inspiration มารวมกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณอยากเป็น artist คนนี้แต่ว่าคุณเอางานเขามาก๊อปอะ มันไม่ใช่ไงผมนักเรียนเงี้ยผมสอนเงี้ย แม่งชอบเอา reference กับ inspiration มารวมกันก็คือ reference ก็คือ reference เว้ยอย่าเอางาน artist ที่มึงชอบอะมารวม มึงไม่ใช่เขามึงต้องเป็นตัวของตัวเอง มันสร้างยากอยู่แล้วแหละที่มึงจะไม่มีแม่แบบอะมันแน่นอนอยู่แล้ว คุณอยากเท่าเทียมเขา เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณวาดได้เหมือนเขาหรือปั้นที่ดีได้เหมือนเขามันไม่ใช่คำตอบนะเว้ย คุณต้องทำใหม่ของคุณเองอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือความเป็นปัจเจกด้วยอะไรเงี้ยที่คุณต้องสร้างของมันเองสิ่งแรกก็คือต้องทำมันอย่าไปเยอะภาวะนั้นเป็นภาวะที่ยากสุดมันคือตอนเริ่มอะ ตอนเริ่มเนี่ยเราจะแบบว่า นู่นนี่นั่นคิดไปหมดผมว่าเริ่มทำมันก่อนเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากจะต้องทำเขียนในกระดาษก็ได้อะไรเงี้ยคุณคิดว่าถ้าคุณพูดว่าคุณมีความคิดในหัวเยอะแยะอะไรเงี้ยแม่งโคตร abstract อยู่ในหัวเลยผมก็เป็นประเภทนั้นนะจนวันหนึ่งผมรู้ว่า สองอย่างที่ง่ายสุดก็คือถ้าไม่เขียนมันออกในกระดาษสเก็ตมันออกมาอย่างเงี้ยตามแนวเล็กๆก็ได้แค่นี้หรือว่า งั้นคุณก็พูดออกมา พูดให้คนอื่นได้ยิน แต่ข้อดีของการพูดคืออะไรรู้ป่ะแม่งเป็นนายคุณทันทีอ่ะ <laughs> ก็คือแม่งไม่ใช่ abstract แล้วอ่ะแล้วว่าคุณไปพูดกับคนคนหนึ่งอ่ะแล้วพอคุณพูดอีกสัก20 คนว่าคุณจะทำอันนี้แล้วคุณทำไม่ได้ ก็จะชิบหายไง อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ครับ หิวกระหายกับการเรียนรู้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งทุกวันนี้โปรแกรมอัปเดตทุก3 เดือน4 เดือนอัพแล้วมันก็ต้องเรียนรู้มันใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ได้ว่าคุณเรียนจบแล้วจะจบอะไรเงี้ยหยุดเมื่อไหร่ก็คือจบ คุณต้องอยู่ต้นของเกมตลอดเวลา ถ้าเวลาแป๊บเดียวแต่ถามว่าเห็นฝีมือนักเรียนที่แบบว่า เขาแบบเฮ้ย ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็สนุกกับเขาและภาคภูมิใจอะไรเงี้ย ถ้าเด็กที่กำลังเรียนอยู่นะถ้าคิดจะไปเรียนต่างประเทศนะแล้ว คุณคิดว่าจะไปเรียน gnomon แบบผมนะ ไปเอาปริญญาตรีมาก่อนอย่างอื่นไม่ต้องเหตุผลเพราะว่าไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่านะก็คือถ้าคุณไม่ได้ปริญญาตรี คือ gnomon จบมามันไม่ใช่ปริญญาโทไงไม่มันแค่ certificate คุณก็จะทำงานไม่ได้ขอวีซ่าไม่ผ่านเพราะว่ามันต้องเป็นวีซ่าทำงานเขามีควายปริญญาตรี มันจำได้เลยอันนี้เป็นแบบพลิกชีวิตเลยนะคือ Pixologic อะครับบริษัทที่ทำล้อแบนตีบัตรเขาตั้งอยู่ในตึก gnomon เขามาแปะป้าย A4 จำได้ Internship โอ้โหเราก็เข้าไปเลยinterview Mister Paul จำได้เขาชี้หน้า ชอบงานนั้นเนี่ย ไปฝึกภาษาเพิ่มมาป้าบเท่านั้นแหละครับหน้าแม่เราก็ลอยขึ้นมา เฮียเขาบอกเขาให้เรียนภาษาเมื่อกูก็ไม่ยอมเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคำพูดหนึ่งนะที่ผมชอบคือ ให้คุณ อิงกับตัวเองอะว่าภาษาคือรถคันหนึ่งอะ รถญี่ปุ่นรถยุโรปหรือจะเป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่าคุณแลมโบกินี่ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วภาษาแม่งคือถนนเว้ย ถนนที่ทำให้คุณวิ่งไปอะ แต่ปัญหาก็คือสมมติว่าฝีมือคุณ คุณคิดว่าฝีมือคุณแม่งแบบระดับเฟอร์รารี่เลยฮะ ถนนแม่งลูกรังอะแดงๆอะแล้วหลุมแม่งเยอะไปหมดเลยเงี้ยมันก็ทำให้คุณไปที่ไหนไม่ได้วะแต่คนที่แบบอาจจะขับรถที่แบบ แย่กับคุณเลยเงี้ยแต่แบบโอ้โหถนนแม่ง smooth อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นภาษาเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวกีดกันคนในชาติเราด้วยอะไรเงี้ยไปฝึกมันก่อนไม่ต้องหาข้ออ้างอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าสงสารที่บ้านเรา ไม่ได้มีหน่วยงานรัฐบาลที่เข้ามาสนับสนุนแบบผมได้ยินว่ามีแล้วกันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงจังแล้วกับต่างประเทศอย่างจีนหรือ เกาหลีแบบโอ้โหแม่งซัดมาเต็มที่บ้านเรามันเป็นประเทศ เกษตรอ่ะ มันก็ไม่ต้องมาสนใจเรื่องพวกนี้มากว่าที่แบบว่าส่งออกหรืออะไรเงี้ยถามว่าแบบถ้าเทียบกับจีนตอนนี้ที่แบบว่า5 ปีก่อน6 ปีก่อน นี่คืออะไรไม่เห็นมีอะไรเลยทุกวันนี้เขาแบบไปไกลแล้วอะไรเงี้ย ผมอยากให้บ้านเรามีหน่วยงานสนับสนุนจริงจังนะ กลับไปเรื่องนี้ก็ การเมืองไม่นิ่งอะครับศิลปะไม่เติบโตผมวันนี้ผมว่าเป็นประเด็นศิลปะมันจะสร้างมาเพื่อแบบจะลงใจคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะสะท้อนสังคมของเวลานั้นไง ถ้าศิลปะช่วงไหนเขารุ่งเรืองก็คือเศรษฐกิจดีคนก็อยากทำงานศิลปะให้มันแบบ ตอบสนองความต้องการของสังคมแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงเคยได้ยินมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาสนิทกับผมก็พูดว่ามึงรู้ไหมว่า CG บ้านเราเฉลี่ย average shot ช็อตหนึ่งเท่าไหร่วะ20 บาทได้มั้งรับเหมาอะไรเงี้ยแกแบบทำไปก็แทบจะไม่มีจะกินกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเรื่องค่านิยมด้วยแหละครับที่แบบของที่เขาจับต้องไม่ได้ไม่มีคุณค่าเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ซ่อนที่เราทำมันคืออะไรอะไรเงี้ยต่างประเทศก็คือถ้าเขาอยากจะฝึกได้ฝีมือขึ้นมาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีโปรเจกต์ที่ท้าทายเข้ามาใหม่ที่แบบว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่บ้านเรามันไม่มีตรงนั้นไงแล้วญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วย คือเขามีแรงคนสนับสนุนเว้ยคนในชาติเขาสนับสนุนของในชาติเขาเต็มที่กันทุกคนคือไม่ได้ไปดูถูกมันบ้านเราถือว่าแบบ จะชอบเปรียบเทียบของที่เพิ่งเริ่มอ่ะก็คือบ้านเราเพิ่งเริ่มทำอะไร คุณก็จะเอาของสิ่งนี้ไปเปรียบเทียบกับของที่ดีที่สุดของต่างชาติมันก็ทำลายกันเองคือคุณไม่มีความเคารพของที่คนในชาติทำอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณมีตรงนี้มันขึ้นมาบอกว่าแบบ สนับสนุนให้ของชิ้นนี้มันขายได้ในประเทศก่อน แล้วค่อยไปขายต่างประเทศที่เหมือนผมว่ามันน่าจะดีกว่าป่ะ